ตามน้อยแฟนเพจสวัสดีจ้ามาพบพ้อกันช่วงกินข้าวเราความเมามอยหอยขมเพื่อนจ๋าวันนี้ นำเสนอนะคะตำซั่วกุ้งสดนะคะอ่าเมนูโปรดประจำบ้านต้องทานตลอดนะคะแล้วก็อันนี้ วันนี้มีเนื้อย่างจิ้มแจ่วแซ่บๆนะเพื่อนนะอืมขาดไม่ได้ก็คือผักสดต่างๆนะคะ มาทานด้วยกันนะ อาศัยครัวอาศัยครัวชาวบ้านอีกแล้วเพื่อนจ๋า ร้านนี้อร่อยแซ่บเบอร์ อืม ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ กุ้งสด ตัวตุบเติบ อืม ครับ อืม เนื้อเสือ เนื้อย่าง อืม น้ำจิ้มแจ่วสุดยอดเลยเพื่อน อ่ะ น้ำจิ้มแจ่วต้องกินคู่กับผักโหระพาเนาะ อืม แบบ
นี่อะไรครับ
ปลีสดเพื่อน อืม แซ่บ อืม อร่อยแซ่บ ใช้มือกันไปเลยจ้า ร้านเพื่อนพี่สาวเรา อร่อยมากๆเพื่อน เมื่อวานนี้เราก็กินนะ วันนี้เราก็กินอีกนะตำซั่วนะ แต่เราเพิ่มกุ้งสดนะวันนี้นะ ไปมานครพนมเด้อ อยากมากินนะบอกเลยนะน้อยพามา อืม เนื้อย่างกระแซบ
มาสองที่
<laughs>
คนแบบ
อืมเจ้า
ยังรออยู่ใช่ไหม
กินก็ข้าวเหนียวแล้วเพื่อนเนาะ
รอแก๊สเหรอ
อืม ผักจันหอม ผักแล้ว กินหยังกระแซบ เจริญอาหาร <laughs> ดื่มน้ำหน่อย ตอนนี้เราให้เขาตำแบบสามรสนะเพื่อนนะ แต่ว่าไม่ได้เน้นเปรี้ยวเน้นหวานมากนะจ๊ะ จะเน้นไปแบบ ความนัว นัวแบบปลาร้าหอมๆ สูตรแบบดั้งเดิมของคนอีสานเลยนะจ๊ะ แต่ว่า บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย จวดจวด <laughs> สับผัก กุ้งสดสด สักหน่อย อืม เมนูส้มตำกินได้ทุกวัน แซ่บแห้งบ่ปากบ่ตีน <laughs> ผักสลัดสวยสวย อืม ได้หยังกินเนาะเพื่อนๆเนาะกินนำกันเด้อจ้าเด้อ อืม เริ่มเผ็ด <laughs> เรามากินที่ร้านคนก็จะเดินไปเดินมา
นครพนมเหรอคะ
แต่ร้านคนกันเองไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ห้องพักเต็มแล้วค่ะ
อ่า
ครับผม
แซ่บแฮง อืม เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะเพื่อนจ๋าดีกรีความเผ็ดเริ่มเพิ่มแล้ว <laughs> บ่กินเผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะเอออืม เผ็ดหลายก็อื้อฮือ <laughs> อืม อร่อยเพื่อนเอ้ย น้ำจิ้มแจ่วก็แซ่บมากแบบรสจัด ส้มตำก็รสจัด เสร็จเรียบร้อยก็ไม่กินข้าว โอ้ย <laughs> ข่อยเผ็ดพี่น้อง <laughs> อืม อืม เผ็ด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  อืม อืมสุดยอดเลย สิชวนมากินนำกันก็เกรงใจเหลือส่ำนี้แล้วเหลือกุ้งตอนเดียวเหลือกุ้งตัวเดียวไผสิมากินนำข้อยมา <laughs> มื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ ให้แต่ละคนประสบความสำเร็จให้มีคลิปเฮงๆปังๆกันเนาะค่ะเนาะ ก็ติดตามกันไปแบบนี้แหละเพื่อนๆให้กำลังใจกันทุกคนนะคะประสบความสำเร็จทุกคนสวัสดีจ้าเลิฟๆ